ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 นะครับ เวลา 02:50 น.จะส่งผลอย่างไรต่อคนทั้ง 12 ราศี โดยเฉพาะราศีของคุณนะครับ สามารถติดตามชมได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ TheMagiccode Channel นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขหรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ พบกันเป็นประจำกับคลิปคำพยากรณ์ต่างๆนะครับ ของดวงทั้ง 12 ราศี รวมไปถึงเรื่องโชคลาภด้วยนะครับ รวมไปถึงเรื่องของตัวเลขเบอร์มือถือเบอร์มงคลนะครับ หลากหลายรูปแบบหลากหลายศาสตร์การพยากรณ์ณที่นี่นะครับ TheMagiccode หมอแมนพลังเลขนะครับ หากท่านชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะ ก็กดติดตามกันไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดตามนะครับ ก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับ แฟนเพจก็ชื่อว่า TheMagiccode นะครับ ชื่อเดียวกับช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับ ใครชื่นชอบตัวเลขนะครับ เลขนำโชคในแต่ละวันทุกๆวันเลยก็สามารถแอดไลน์นะครับเข้าไปใน LINE แอดด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ เข้าไปก็จะมีแอดมินคอยดูแลนะครับ แจ้งความจำนงว่าแอดเข้าไปแล้วเนี่ยต้องการเข้ากลุ่มนะครับ แบ่งปันตัวเลขของหมอแมนนะครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยให้คำแนะนำนะครับ เอาละครับเข้ามาสู่เนื้อหาของเรานะครับ วันนี้จะเจาะประเด็นกันนิดนึงในกรณีที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายนะครับในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 เวลานะครับ 02:50 น.ย้ายจริงก็ประมาณ ตีสาม กว่าๆนะครับ ตีสามแปด น.โดยประมาณนะครับ ก็จะย้ายจากราศีธนูนะครับ เข้าสู่ราศีมังกรนะ ก็เป็นการที่ย้ายกลับเข้ามามังกรนะครับนะว่าเมื่อ ช่วงกลางๆปีนะครับ ก็ย้ายจากมังกรนะครับ เข้ามาสู่ธนู มันเป็นการถอยหลังข้ามราศีนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้โคจรเดินหน้าแล้วนะ เวลาที่หมอแมนกำลังอัดคลิปอยู่นี้นะครับ ก็ดาวพฤหัสบดีกำลังโคจรเดินหน้านะเดินหน้าอย่างเป็นจังหวะจะโคนนะครับ แล้วก็จะเดินหน้าจนย้ายราศีนะครับ ในวันที่ 14 พฤศจิกายน ก็จะเข้าไปสู่ราศีมังกร นะครับ แน่นอนนะครับ การเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนเนี่ย มีผลต่อ ทุกราศีทั้ง 12 ราศีแน่นอน นะครับ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ราศีของคุณจะได้รับผลอย่างไรวันนี้เราจะพูดถึงดาวพฤหัสบดีล้วนๆเลยนะครับ เอาละครับถึงคิวของชาวราศีกันหรือว่าลัคนาราศีกันนะครับ ชาวราศีกันคือผู้ที่เกิดระหว่าง 17 กันยายนนะครับ ไปจนถึง 16 ตุลาคม หรือผู้ที่ผูกลัคนาได้ลัคนาราศีกันนั่นเองนะครับ ชาวราศีกันในเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายวันที่ 14 พฤศจิกายน 63 นะครับ ไปในทางที่ดีนะไปในทางที่ดี ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนพันธุนะครับราศีกันหลายๆคนเนี่ยได้ทรัพย์สินนะครับ บางคนได้บ้านใหม่บางคนได้รถใหม่บางคนได้ที่ดินนะครับ บางคนเนี่ยมีการริเริ่มครอบครัวนะครับเริ่มสร้างครอบครัว เปลี่ยนสถานะจากที่มีแฟนนะครับกลายเป็นมีสามีมีภรรยานะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวราศีกันด้วยนะครับจากที่คบกันเป็นแฟนอยู่อาจจะแบบตกลงปรงใจเข้าสู่ประตูวิวาห์นะครับสละโสดนะตอนนี้มีภรรยามีสามีแล้ว นะครับเพราะว่าดาวพันธุเนี่ยพันธุเป็นเกษตรคือ พันธุแปลว่าครอบครัวเกษตรคือมั่นคงแสดงว่ามีความมั่นคงเกิดขึ้นในเรื่องของครอบครัวนะครับ ซึ่งไปที่ทางที่ดีแหละนะครับไปที่ทางที่ดีแล้วมันดีมากๆเลยช่วงก่อนที่ดาวจะย้ายเนี่ยมันผมว่ามันชัดเจนมากนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเดินหน้าซึ่งก่อนหน้านี้เขาถอยหลังไงนะไม่ค่อยมีแรง เขาจะเดินหน้าก่อนที่จะย้ายประมาณสักเดือนเดือนครึ่งเดือน2เดือนประมาณนี้นะครับ ก็ได้ผลดีแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยพอ14พฤศจิกาเนี่ย พระฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ภพปุตตะนะปุตตะเนี่ยดีหรือไม่ดี ดีอยู่นะครับนะปุตตะเนี่ยแปลว่าบุตรบริวารงานใหม่รักใหม่โชคลาภนะบริวารต่างๆหรือว่างานเสริมจ็อบเสริมนะครับ อาชีพเสริมนะครับแปลได้หมด เพราะนั้นเนี่ยพอดาวพฤหัสบดีเนี่ยยกย้ายเข้านะครับ เรื่องทรัพย์สินยังมีอยู่นะ เรื่องทรัพย์สินยังดีอยู่นะเอาเรื่องทรัพย์สินก่อนแล้วกันนะจะไปทีละ step พระฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเนาะพันธุแปลว่าบ้านว่ารถ ชาวราศีกันที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชื่อดาวพันธุเป็นเกษตรเนี่ยถ้าคุณยังพลาดโอกาสยังไม่ได้บ้านใหม่รถใหม่เนี่ย หลังจาก14พฤศจิกายนคุณก็ยังมีโอกาสที่จะได้อยู่นะครับยังมีโอกาสที่จะได้บ้านใหม่รถใหม่อยู่นะครับเพราะว่าอะไรพันธุแปลว่าบ้านว่ารถใช่ไหมที่ดินนะปุตตะเข้าสู่เรือนปุตตะปุตตะแปลว่าใหม่ <laughs> เห็นไหมมันยังมีโอกาสที่จะได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับเกณฑ์ที่คุณจะได้เนี่ยยาวไปถึงช่วงปีหน้าเลยนะครับปีหน้าถึงเดือนมีนาคมนะฮะ ใครที่กำลังเล็งรถคันใหม่อาจจะดูโปรโมชั่นเขาเรียกว่าดูโปร มอเตอร์โชว์ <laughs> นะครับดูแคมเปญพิเศษนะครับคุณอาจจะรอไปก่อนช่วงนี้อาจจะมีแคมเปญในช่วงใกล้ๆปีใหม่เนี่ยมา ยั่วน้ำลายนะครับก็ลองดูนะมีโอกาสที่จะได้ รวมไปถึงใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยได้บ้านใหม่นะครับคอนโดนะครับห้องเช่าอะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะได้สูงสูงเลยนะครับ แล้วก็ ในเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสเนี่ยไปเข้าสู่ภพปุตตะมันก็มีผลในเรื่องของ บุตรบริวารด้วยนะครับ ราศีกันเป็นราศีมีลูกยากอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีดาวเสาร์เดิมเนี่ยเป็นพินุบาตเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงห้วงเวลานี้แหละครับคุณมีโอกาสนะโอกาสที่ดีแล้วในภาพรวมนะมีโอกาสที่ดีแล้ว ในเรื่องของบุตรบริวารที่มีเปอร์เซ็นต์ที่ ที่มันจะได้ มีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้ แต่คราวนี้เรื่องลูกเรื่องบุตรเนี่ยเอาบอกตรงๆเลยนะครับโอ้โหต้องดูกันหลาย step มากนะครับหนึ่งเลยดาวพฤหัสบดีของคุณ ก็ จะต้องไม่เป็นกาลกินีด้วยนะ ถ้าดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีเท่ากับดาวกาลกินีเนี่ยมันเข้าสู่ภพปุตตะ ก็คือมันจะมีปัญหา ไป สู่เรื่องของบุตรบริวารเห็นไหม มันจะกลายเป็นกับตาลปัตรไป แต่ก็ต้องดูอีกนะว่าดาวปุตตะของคุณเนี่ยนะครับก็คือดาวเสาร์เนี่ยสมมติว่าในดวงส่วนตัวของคุณเนี่ยทักษะเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยเป็นเดชเป็นสีนะครับเป็นมนตรีอย่างเงี้ยมันแปลความหมายดีๆทั้งนั้นแสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะได้นะที่จะได้ลูกนะที่จะมีบุตรนะ แต่มันก็อาจจะมีแต่อะไรแล้วแต่อาจจะมีความติดขัดนู่นนี่นั่นมีข้อแม้บางอย่างนะครับเช่นอาจต้องผ่าออกนะเช่นอาจจะแบบ คุณอาจจะ พอมีลูกแล้วนะครับอาจจะแบบพอเขาคลอดมาก็อาจจะต้องเข้าตู้อบนะอะไรนะก็ว่าไปแล้วแต่ดวงส่วนตัวนะครับ แต่แนวโน้มก็ถือว่ามันมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นนึกออกไหมนะครับ ปุตตะเองแปลว่างานใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของงานใหม่ก็มีโอกาสที่จะได้สำหรับใครที่ตกงานอยู่และกำลังอยากได้งานใหม่ นะครับธุรกิจใหม่ๆคุณอาจจะลงทุนเพิ่มนะครับขยาย ลายสินค้าออกไปนะครับ เพิ่มการผลิต <laughs> ประมาณนี้นะครับอันนี้คือเรื่องที่ดีๆนะที่เกิดขึ้นนะครับ อีกเรื่องนึงไม่พูดไม่ได้ปุตตะแปลว่ารักใหม่ด้วยนะ เพราะนั้นใครที่แบบโสดอยู่อ่ะอยากจะได้ใครมา ชมเรียกว่ามาชมเชย <laughs> อยากจะมาแบบเป็นคู่ชูชื่นอ่ะคุณก็มีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆนะอาจจะเจอจากสังคมใหม่ๆอาจจะเจอ หรืออาจจะสังคมเดิมของคุณก็ได้เป็นรักใหม่ของคุณขึ้นมานะครับ ก็ มีโอกาสดีที่จะพบเจอนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองด้วยนะ แสดงว่า มาเจอกันแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเรียนรู้กันเป็นระยะเวลาที่นานอยู่นะครับได้คบหาดูใจกันนะครับ เสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับดาวพฤหัสบดียังแปลว่าโชคลาภด้วยนะครับ โชคลาภเนี่ยนอกจากเจ้าเรือนลาภะแล้วยังเป็นเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าโชคลาภเพราะนั้นมีโอกาสไหมก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับยังมีโอกาสอยู่นะครับก็แต่สำหรับเรื่องของสลากไทยเนี่ยก็ต้องดูว่าดาวในวันนั้นๆเนี่ยดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งไหนเนี่ยนะครับอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในงวดวันที่1ที่ผ่านมาดาวจันทร์เนี่ยไปอยู่ในภพ มรณะไง ดาวโชคลาภไปอยู่ในภพมรณะไง มันก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยเด่นมากนะครับ <laughs> ไม่ค่อยเด่นมาก แต่เดี๋ยวช่วงหลังจาก14พฤศจิกาเนี่ยพอดาวปุตตะซึ่งเป็นดาวโชคลาภเหมือนกันเนี่ย เข้าสู่เขาเรียกว่าไม่ใช่ดาวพันธุเข้าสู่ภพปุตตะนะมันก็มีโอกาสที่คุณจะได้โชคและส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องดูด้วยว่างวดแต่ละงวดถัดไปเนี่ยดาวจันทร์อยู่ตำแหน่งไหนถ้าอยู่ในตำแหน่งดีก็แสดงว่ามีเกณฑ์ที่ได้รับโชคลาภมากหน่อยนะครับ เพราะนั้นก็หลักๆเนี่ย มีอยู่ไม่กี่เรื่องนะครับสำหรับดาวพฤหัสบดี และที่สำคัญเนี่ยใครที่ทำธุรกิจแล้วมีการร่วมหุ้นลงทุนนะครับหรือว่าต้องมีคู่ค้าเนี่ยคุณจะได้เจอคู่ค้าใหม่ๆนะครับคุณจะได้เจอหุ้นส่วนใหม่ๆคนที่ร่วมลงทุนกับคุณเนี่ยเป็นคนใหม่ๆนะครับหรืออาจจะเป็นคนเดิมก็ได้คนเก่าก็ได้อาจจะเป็นคนเก่าที่แบบ เคยทำด้วยกันแล้วก็กลับมาทำก็ได้นะครับ มันเป็นไปได้หมดนะฮะแต่ก็เป็นไปทิศทางที่ดีในเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายในครั้งนี้ถือว่าได้ผลดีกับชาวราศีกันย์นะครับแต่ว่าติงอยู่นิดนึงว่าดาวพฤหัสบดีนั้นย้ายเข้ามาเองเขาก็ได้ตำแหน่งเป็นนิจหรือว่านิจจะนะครับนิจหรือว่านิจจะคือการที่ว่ามันไม่ได้สมบูรณ์ 100% นะครับอาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้างนะครับอาจจะเขาเรียกว่า ถูกลดสเปคลงมาหน่อยเช่นถ้าเกิดคุณอยากได้ทรัพย์สินใช่ไหมครับ อยากได้รถสักคันหนึ่งไอ้รถคันนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวท็อปอาจจะเป็นตัวรองท็อปอาจจะเป็นตัวที่มันลดหลั่นลงมาหน่อยนะครับด้วยความเป็นนิดเนี่ยนิดมันคือการที่ว่า ต่ำต้อยด้อยค่าหรือว่าถูกบั่นทอนลงไปนะครับมันไม่ได้สมบูรณ์ 100% แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นนะฮะว่าดาวเนี่ยย้ายไปสู่ในภพอุตตะแล้วมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นต้องเกิดขึ้นแต่ว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบ ตามสเปคของคุณ 100% เท่านั้นเองนะครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรมากนะครับ รวมไปถึงเรื่องบุตรบริวารของคุณด้วยนะครับก็อาจจะมีอะไรที่มันไม่ได้สมหวัง 100% นะครับมันอาจจะได้มาแต่อาจจะไม่ได้สมหวัง 100% นะครับรวมถึงคนทำธุรกิจคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกน้องคนใหม่ หรือมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของลูกน้องด้วย นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็มีทั้งดีและไม่ดีนะฮะต้องมีทั้งดีและไม่ดีแล้วก็เผื่อเหลือเพื่อขาดหน่อย นะครับไม่ต้องไปตั้งความหวังกับสิ่งใดๆเนี่ยมากจนเกินไป หวังได้ก็ให้หวังให้แบบพอดีพอดีนะครับเวลาที่มันเสียหายอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ไม่ผิดหวังมากนะครับแต่ว่าเกณฑ์เสียหายมันมีน้อยครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นเกณฑ์ที่ดีทั้งนั้นนะเพียงว่ามันอาจจะดีไม่สุดเท่านั้นเองนะครับเหมือนไฟฉายที่มันถ่านมันอ่อนนะ มีแสงออกมาอยู่มีแสงออกมาอยู่แสงอาจจะไม่ได้สว่าง 100% นะครับเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับก็ครบถ้วนสำหรับชาวราศีกันย์นะครับในเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายหากท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้หมอแมนด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วมาพบกับหมอแมนได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ